สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ เป็นหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตที่มุ่งเน้นพัฒนานักศึกษาให้มีความรู้ ความสามารถ บนพื้นฐานของศาสตร์ด้านเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สร้างเสริมพัฒนาการเรียนรู้ โดยการฝึกฝนตนเอง พร้อมพัฒนาเทคโนโลยีให้กับภาคอุตสาหกรรมและท้องถิ่น โดยการศึกษาค้นคว้าวิจัยสร้างนวัตกรรมใหม่ ด้วยปรัชญาสาขาวิชาที่มุ่งเน้นผลิตบัณฑิตด้านวิทยาศาสตร์ สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ที่มีความรู้ ความสามารถ ทักษะทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ และยึดมั่นในจริยธรรมวิชาชีพ การจัดการเรียนการสอนของสาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่หนึ่ง ศึกษาความรู้เกี่ยวกับพื้นฐานทางด้านอิเล็กทรอนิกส์ โดยการฝึกปฏิบัติงานไฟฟ้าเบื้องต้น การใช้งานเครื่องมือวัดไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ และการฝึกพื้นฐานทางวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สอง ศึกษาการเรียนรู้เกี่ยวกับพื้นฐานทางอิเล็กทรอนิกส์ ปฏิบัติการอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ปฏิบัติการออกแบบวงจรดิจิทัล ปฏิบัติการออกแบบวงจรอิเล็กทรอนิกส์ สำหรับนักศึกษาชั้นปีที่สาม ศึกษาความรู้เกี่ยวกับ หนึ่ง การเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ด้วยภาษา C และระบบ พี แอล ซี สอง การจำลองอิเล็กทรอนิกส์โดยใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์ สาม การประยุกต์ใช้งานไมโครคอนโทรลเลอร์ระบบ Internet of Things หรือ ไอ โอ ที สำหรับการเกษตรสมัยใหม่และระบบฟาร์มอัจฉริยะ สี่ ผลงานศึกษาในการวิจัยและพัฒนาทางอิเล็กทรอนิกส์ เพื่อพัฒนาเทคโนโลยีในภาคอุตสาหกรรมและท้องถิ่น และการนำเสนอผลงานนักศึกษาในวารสารวิชาการและการประชุมวิชาการ กิจกรรมส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพให้แก่นักศึกษาในระหว่างการศึกษา หนึ่ง กิจกรรมอบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาทักษะทางอิเล็กทรอนิกส์ สอง กิจกรรมการส่งเสริมการพัฒนาวิชาชีพให้แก่นักศึกษาในการทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน ด้านสาขาอาชีพช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาอาชีพช่างโทรคมนาคม ไมโครเวฟและการสื่อสารดาวเทียม สาขาอาชีพช่างไฟฟ้าภายในอาคาร เป็นต้น สาม กิจกรรมศึกษาดูงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน เพื่อเปิดโอกาสให้นักศึกษาหาความรู้ทั้งในชั้นเรียนและนอกชั้นเรียน ให้มีวิสัยทัศน์กว้างไกล ฝึกการอยู่ร่วมกันเป็นหมู่คณะ และศึกษาหาความรู้ในวิทยาการความก้าวหน้าทางอิเล็กทรอนิกส์ สี่ กิจกรรมส่งเสริมการเข้าร่วมแข่งขันทักษะวิชาชีพทางอิเล็กทรอนิกส์ ห้า กิจกรรมจิตอาสาทำบุญพัฒนาชุมชน และการฝึกประสบการณ์วิชาชีพ หรือสหกิจศึกษาสำหรับนักศึกษาชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาเทคโนโลยีวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ ได้ส่งเสริมให้นักศึกษาได้เรียนรู้การฝึกประสบการณ์วิชาชีพ โดยใช้ระยะเวลาในการปฏิบัติงานไม่น้อยกว่า สี่ร้อยห้าสิบ ชั่วโมง เป็นการจัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้นักศึกษาได้ความรู้ทักษะด้านวิศวกรรมอิเล็กทรอนิกส์ การใช้เครื่องมือเครื่องจักรที่มีความทันสมัย เพื่อให้เป็นบัณฑิตที่มีคุณภาพตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ และก้าวทันเทคโนโลยีที่เปลี่ยนแปลง พร้อมปรับตัวเข้ากับสังคมผู้ร่วมงาน ตลอดจนการฝึกระเบียบวินัยในการทำงาน เช่น การทำงานในภาคอุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์ อุปกรณ์เครื่องมือแพทย์ ระบบควบคุมอัตโนมัติ ระบบเครือข่ายคอมพิวเตอร์ เป็นต้น ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เมื่อสำเร็จการศึกษาจากหลักสูตรนี้แล้ว สามารถประกอบอาชีพ รับราชการเป็นครูผู้สอนในระดับอาชีวศึกษา มัธยมศึกษา พนักงานองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ฝ่ายช่างเทคนิค หัวหน้าช่างอิเล็กทรอนิกส์และช่างไฟฟ้า และประกอบธุรกิจส่วนตัวด้านอิเล็กทรอนิกส์